สวัสดีครับคลิปนี้นะครับเราจะมาเรียนต่อนะครับวันนี้จะเป็นเรื่องของคำสั่ง set reset นะครับตัวนี้จะเป็น EP 3 EP4 แล้วนะครับ EP 3 เราเรียนคำสั่ง self holding ไปนะครับ ตอนนี้จะเป็น EP4 นะครับ เราจะเรียนคำสั่ง set กับ reset นะครับ ให้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ Sycon นะครับ แล้วก็มาที่ไฟล์นะ new project นะครับ เลือกเป็นรุ่นนี้นะครับ Big PLC นะครับตัวนี้ นี้ก็ใส่ชื่อโปรเจกต์ไปนะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ ผมคลิกตรงโปรแกรมตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ new program ตอนนี้ก็คือเลือกเป็นสแกนนะครับ ก็คือเขียน ladder นะครับ LD ก็คือ ladder diagram นะครับ แล้วก็ชื่อโปรแกรมตรงนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ใส่นะเอา default ตามนี้ คลิกไป คราวนี้เราจะมาเขียนคำสั่ง set แล้วก็ reset กันนะครับคำสั่งนี้นะครับ ง่ายๆครับ ให้เราเอา ผมจะจำลองให้ดูก็คือเป็นใช้เป็น M เป็น internal memory นะครับ ใช้ลิงก์กับจอ touch screen นะครับ เราจะลิงก์กับ touch screen เราใช้ internal memory นะครับ ใช้ M แล้วกันนะครับ ใช้ M0 นะครับ คำสั่ง on ตั้ง comment ให้เป็น on นะครับ description คือ comment นะครับ on แล้วก็ถ้าคำสั่งนี้มันจะเป็นapplication instruction นะครับ ก็คือ F10 นะครับตัวย่อใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า set ลงไปนะครับ ผมจะให้ set output เลยนะครับ เดี๋ยวเราให้ set output เลย ผมใช้ y10 ทำงานนะ CPU รุ่นนี้นะครับ รุ่นที่เราเลือกเนี่ยคือ output เริ่มที่ y10 นะครับ ผมจะตั้งเป็น feeder ครับ <coughs> ง่ายๆนะครับ เสร็จแล้วนะครับ อีกคำสั่งหนึ่งนะครับ reset นะครับ ผมจะเอา M1 มานะครับ เป็นปุ่ม reset M1 เป็น off นะครับ ใส่คอมเมนต์ว่าเป็น off แล้วก็เหมือนเดิมครับ ก็ application instruction ตรงนี้นะครับ F10 นะครับ ตัวย่อ คีย์ลัดนะครับ คีย์ลัด F10 แล้วก็ RST นะครับ reset นะครับ T แล้วก็ Y10 อันนี้ผมให้ออก output ตรงเลยนะครับ ให้ออกที่ output เลยครับ ถ้าเป็นคำสั่ง set กับ reset สังเกตเราใช้ y ร่วมกันได้นะครับ y จริงๆ ถ้าเราเป็นคอยเนี่ยห้ามซ้ำกันนะครับ อย่างเงี้ย ถ้าเราเขียนเป็นคอยนะครับสมมติเป็น M01 นะครับ แล้วก็ออกคอยนะครับ ออกคอย F9 เนี่ยนะครับ แล้วก็ y 11สมมตินะครับ เราจะมาเขียน M 00อย่างนี้นะครับ แล้วก็ออกคอย Y 11นี้ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นบอกนะครับว่าเป็น duplicate output ก็คือ duplicate output coil คือคอยซ้ำกันนะครับ ถ้าเป็นคอยเนี่ยใช้คอยสองอันไม่ได้นะครับ แต่ถ้าใช้กับคำสั่ง set reset เนี่ยมันยอมให้ใช้นะครับ เพราะว่ามันคนละอันนี้กันนะครับ มันยอมให้ใช้นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นสั่งให้มัน on ตัวนี้สั่งให้มัน off นะครับ มันก็เลยยอมให้ใช้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรา compile นะครับ มาที่ compile มาที่ tool ครับ แล้วก็ compile or link ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วผมจะลอง force ดูครับ มาที่ออนไลน์ เราก็มาที่ connect option ก่อนนะครับ ตอนนี้เรา new ใหม่ เลือกเป็น simulator นะครับ เลือก simulator นะครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ IP ตามนี้นะครับ เป็น localhost 12127.0.0.1 ครับ ตอนนี้เราเอาจะไปใส่ฝั่งจอ touch screen นะครับเราก็มาออนไลน์แล้วก็ connect นะครับ หรือจะมาออนไลน์แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดมอนิเตอร์ได้เลยนะครับ ตัวนี้มันจะลิงก์ให้นะครับ ก็คือมันจะ connect ให้แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็กลับมามอนิเตอร์ให้เลย ตัวนี้ก็สะดวกนะครับ มันบอกว่ามันจะรัน PLC Simulator นะครับจะจำลองคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เป็นPLC เราก็ yes ไปนะครับ PLC Simulator ขึ้นมานะครับ นี่กดให้มันรันนิดนึงครับ PLC รันสังเกตครับนี่ดาวน์โหลดนะครับ ตัวนี้ก็ดาวน์โหลดเมื่อกี้ผิดเดี๋ยวนะฮะเอาดาวน์โหลดใหม่แล้วกัน เมื่อกี้มันรันอยู่แล้ว ผมไปกดมัน stop อยู่ ผมไปกดมันรันลองดาวน์โหลดใหม่เดี๋ยวนะทำไมไม่ดาวน์โหลดเลยนะ เออซ่อนอยู่ข้างหลังไหมอ๋อไม่ซ่อนนี่ connect ใหม่แล้วกันครับconnect ใหม่ connect แล้วก็มันดาวน์โหลดใหม่ลองดาวน์โหลดใหม่เอ๊ะทำไมไม่ดาวน์โหลดปิดก่อนปิดตัวนี้ด้วยปิดตัว simulator ด้วย แล้วก็เปิดใหม่ มาที่ Option นะครับ เลือกเป็น Simulator นะครับ แล้วก็ Online Connect นะครับ Yes ไปนะครับ โอเค ตัวนี้ผมกด Play ไปก่อน โอเคกดให้มันทำงานนะครับ มันรันอยู่ ผมก็มาออนไลน์แล้วก็ดาวน์โหลดใหม่ครับ มันบอก stop นะครับ PLC ตอบ yes ไป เนี่ยขึ้นมาดาวน์โหลดแล้วครับ เมื่อกี้มันน่าจะเพี้ยน มันจะกลับมารันใหม่นะครับโอเค มารันใหม่ละนะครับ ก็คือมีให้เลือก2อย่างครับผม disconnect ใหม่ ก็คือตัวนี้ออนไลน์แล้วก็ connect เนี่ยก็คือลิงก์ก่อนนะครับ ลิงก์เสร็จแล้วนะครับ ไอตัว PLC Simulator เนี่ยมันก็จะ start stop ได้ตามที่เราต้องการนะครับเนี่ย CPU ให้ PLC มันรันนะครับ run และ stop นะครับ เสร็จแล้วก็มาออนไลน์แล้วก็ดาวน์โหลดที่นี่นะครับ ตัวนี้ดาวน์โหลด ก็คือจะเป็นการดาวน์โหลดโปรแกรมที่เราเขียนไว้เนี่ยลงที่ PLC นะครับ มันบอกว่าตอนนี้คือมันจะ stop PLC นะครับ โอเคไป แล้วก็มันจะกลับมารันใหม่ ครับเยไป กับอีกอันนึงนะครับ เราไม่ต้องอีกท่านี้ ตัวนี้คือถ้าสมมติเราเลือก connection option นะ อันนี้ถ้าเราเลือก connection option ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเป็น simulator แล้วเนี่ย ให้เรามาที่ออนไลน์นะครับ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะ connect ให้นะครับ มันจะ connect ให้ แล้วก็ตอบ yes ไป แล้วมันก็จะดาวน์โหลด แล้วก็จะกลับมารันใหม่ครับ แต่เมื่อกี้มันน่าจะ อันนี้ผมไปกด stop มันหรือเปล่า มันเลยทำให้มันเพี้ยนไปนะครับ อันนี้เปิดปิดใหม่แล้วใช้ได้แล้วนะครับ คราวนี้เรามาลองนะครับ simulator นะครับ เราลอง simulate ดูเรากดถ้าเราจะ force นะครับ ถ้าเป็น input เนี่ย เราจะใช้ Ctrl I นะครับ force ต้อง enable ก่อนนะครับ enable ตัวนี้นะครับเป็น Ctrl I นะครับ input output นะครับเป็น Ctrl I แต่ถ้าเราจะ force <coughs> ตัว M เนี่ย ให้เราเป็น internal memory นะครับ ให้เรา shift enter เอาเมาส์ไปค้างไว้ครับเอาเมาส์ไปคลิกแล้วก็กด shift enter นะครับ เป็นหนึ่งแล้ว กด shift enter ทีหนึ่งก็ force off ตัวนี้เราจะ reset on force off นะครับ คราวนี้เราจะมาเขียนที่จอ touch screen นะครับ ตัวนี้ผมจะเขียนที่จอ touch screen นะมาที่ canvas นะครับ ผม create new project นะครับ แล้วก็ใส่ EP4 นะครับ EP3 แล้ว EP4 นะครับ เลือกเป็น ext2 ครับ แล้วก็โอเคไปนะครับ คราวนี้นะครับ อันดับแรกเหมือนเดิมนะครับ เราต้องไปบอกว่าเราจะลิงก์กับ PLC ยี่ห้ออะไรนะครับ มาที่ IO device นะครับตัวนี้ <coughs> เสร็จแล้วก็เลือก Ethernet device นะครับ แล้วก็เลือกเครื่องหมายบวกนี่คลิกแล้วก็ device name เนี่ยชื่ออะไรก็ได้นะครับ ที่เราง่ายๆ อาจจะเป็นชื่อเครื่องจักรชื่อแผ่น ชื่ออะไรนะครับ ว่าผมลิงก์กับ PLC สมมติตั้งเป็น Siemens แล้วกัน โอเคไปนะครับ เรามาใส่ตรงนี้ที่เดียวนะครับ ก็คือ IP นะครับ 127.0.1 แล้วเป็น local host นะครับ แล้วก็Ethernet type เป็น UDP นะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้ตัวอื่น default ได้เลยนะครับ แล้วก็โอเคไป เสร็จแล้วนะครับ เราบอกมันว่าให้ไปลิงก์กับ PLC Siemens ต่อไปเราจะมาสร้างแท็กนะครับ มาที่ tag editor แล้วก็มา add tag นี้ แท็กเรามีกี่แท็กเรามาดูที่ ladder นะครับ การนับแท็กนะครับก็คือ 1 สั่งคำสั่ง on นะฮะ on m ปุ่ม on นะครับ1แท็ก แล้วก็ output feeder ตรงนี้นะครับ1แท็ก แล้วก็คำสั่งปุ่ม off นะครับ อีก1แท็กก็ทั้งหมด3แท็กนะครับ1แท็ก2แท็ก3แท็กนะครับ ที่จะไปเขียนนะครับ แท็กผมตั้งชื่อเป็นแท็ก on ครับ enter ไป แล้วก็ data type ก็เป็น boolean นะครับ แล้วก็ IO device เราเลือกที่เราสร้างไว้ ดี Siemens นะครับ แล้วก็ใส่ address ให้มันนะครับ เป็น m นะครับ m0 ครับตัวนี้ โอเคไป แท็กที่2เป็น off นะครับ off นะครับ เป็น internal เหมือนเป็น boolean เหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็น m1 นะครับ m1 ใส่01นะครับเลือกไม่ได้นะครับ โอเค โอเคไป ต่อไปอีกอันหนึ่งก็ feeder นะครับ add เข้าไป feeder ครับ เลือกเป็น boolean นะครับ แล้วก็เป็น Siemens นะครับ เราก็เลือกเป็นy นะครับ y 10 y 10นะครับ โอเคไป แล้วก็โอเคไป นี่ครับ เราได้3แท็กนะครับ on off แล้วก็ feeder นะครับ ถ้าว่าทำแท็กเสร็จแล้วเราสร้างกราฟิกนะครับ เรามาที่ insert นะครับก็จะปุ่มกดก่อนนะครับ ผมใช้เป็นmomentary นะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ มาวางนะครับ ผมใส่ชื่อให้มันนะเป็น on ครับ ไอ้ปุ่มหนึ่ง copy ก็ได้นะครับเอาเมาส์คลิกแล้วกด Ctrl C นะครับ Ctrl V ลากมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนี้นะครับ เป็น off นะครับ ส่วนตอนที่มัน on จะให้มันเป็นคำว่าอะไร ก็ใส่ได้นะครับสมมติว่ามัน on ก็คนนี้ก็ ที่เขียนว่า feeder on ครับถ้าตอนที่มัน on ครับมันจะโชว์คำว่า feeder on ครับ ตัวนี้ฟัด off ก็ พอเรากด ตอนที่เรากดนะครับ ให้มันเห็นนะครับ จะทำให้ดูอันเดียวนะครับเผื่อใครอยากจะลองเล่นดูนะครับ ต่อไปผมจะเอา library นะครับ บังเอา symbol ครับ symbol ตัวนี้ animation นะครับเคลื่อนภาพเคลื่อนไหวได้ ผมจะลองเอา feeder นะครับตอนนี้ ว่าจะเอาตัวนี้มาวาง feeder นะครับตัวนี้ แล้วผมนะครับ จะใส่ tag ให้มันนะครับ เราสร้างกราฟิกแล้วใส่ tag ให้มันนะครับผมใส่ tag on ก่อนนะครับ จับลากมาเลยนะครับ on นะครับ tag off นะครับ จับลากมาเลยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันลากไม่ได้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็น animation library มันจะลากใส่ไม่ได้นะครับ มันจะขึ้นใช่ไหมครับ ให้เรามาใส่ที่นี่นะครับคำว่า enable playback นะครับ จับลากไปใส่นะครับตัวนี้ เห็นเต็มๆไหม มันเห็นมันมี tag ด้วย Feeder จับลากมาใส่นะครับ enable เนี่ยครับมันขึ้น tag รูป tag ขึ้นมาแล้วครับนี่ ก็คือ tag นี้จะทำงาน รูปนี้จะทำงานตาม tag ชื่อ feeder นะครับ เสร็จแล้วก็ save นะครับ save นะครับ ตั้งชื่อเป็น EP4 ตามนี้นะครับ แล้วก็ save คราวนี้เราจะลิงก์ไปหาพี่ตัวซอฟต์แวร์ PLC นะครับ ให้เรามาที่ Tool นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Launch Online Simulator ตรงนี้นะครับ F6 นะครับ แล้วก็ ลาวไปนะครับ ผมจะทำให้ดูแล้วให้ดูกับตัว ladder นะครับ นี่นะครับ ผมกดนะครับ ผมกดนะครับเห็นไหมครับคำว่า feeder on มันโชว์ขึ้นมา ผมปล่อยมือนะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ M0 ก็จะดับตามเห็นไหมครับ สังเกตว่า Y10 มัน on นะครับ มัน on เป็น1ครับ เป็น1คือเป็น on นะครับ ถ้าเป็น0คือ off พอ Y10 on ตัวนี้มันก็ทำงานนะครับ เห็นไหมครับ คือพอ M0 on เนี่ย มันก็จะคำสั่งเซตมันก็จะสั่งให้ Y10 set นะครับ เซตค่าก็คือเป็น1อยู่ตลอดนะครับ ถึงเราจะปล่อยมือก็ตามนะครับ มันก็จะคล้ายๆกับคำสั่ง self holding เมื่อวานนะครับ ก็คือล็อกตัวมันเองนะครับ แต่ตัวนี้เราใช้ set reset แทนนะครับ อีกคำสั่งนะครับตอนนี้คือ off นะครับ กดให้มัน off นะครับ ดู M1 นะครับ นะครับพอผมกด M1 นะครับคำสั่ง reset มันจะสั่งให้ y10 เป็น0นะครับ y10 เป็น0นะครับ มันก็จะ reset ตัวนี้ก็จะ off นะครับเห็นไหมครับลองใหม่นะครับ ผมกด M0 ครับ on ปล่อยมือ มันก็ยังเป็น1อยู่นะครับ จนกว่าเราจะกด reset นะครับเนี่ยกด off นะครับ ตัวนี้วันนี้นะครับก็จะเป็นคำสั่ง set reset นะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราเรียนคำสั่งพื้นฐานนะครับ self holding มาแล้วนะครับเมื่อวาน วันนี้ก็คำสั่ง set reset นะครับเป็นของ EP4 นะครับ เราก็จะเรียนกันไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆไปนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ คือผมจะสอนจนกว่าคุณจะสั่งงานจากมือถือได้เลยครับก็ถึงขั้นสั่งงานจากมือถือนะครับคลิปต่อไปนะครับ EP 5 ก็จะเป็นคำสั่งเพิ่มค่านะครับ เพิ่มค่าลดค่าครับ increase decrease นะครับ แล้วก็คำสั่ง move นะครับคำสั่ง move คำสั่ง increase timer counter นะครับ เดี๋ยว EP 5 เนี่ยเอา timer counter ก่อนแล้วกันนะครับ เอาง่ายๆก่อนครับ เป็น timer counter ก่อน แล้วก็จะเป็นคำสั่ง move คำสั่งเพิ่มค่าลดค่าอะไรพวกนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ